No, darling, I don't want it. Please, darling, please.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะ เป็นจั่งใดเล่นสงกรานต์กันแล้วเหนื่อยบ่คะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อันก็ไปทำความสะอาดอ่าอยู่ศรีสะเกษมาเนาะค่ะพี่น้องอ่าชั่วโมงหนึ่งแต่ก็มีน้องแล้วก็แม่มันไปซอยเนาะแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องบักม่วงบ้านเฮาค่ะบักม่วงบ้านเฮาวันนี้อันว่าอันจะพามาสัมภาษณ์สามีฝรั่งว่าเพิ่นอยู่เมืองไทยเนี่ยเพิ่นมักบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะย้ายมาจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะเพิ่นเพิ่นมักบ่เพิ่นมาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องมา darling
Eh,
เฮ็ดอีหยังนั่น
eh,
<laughs> ก่อยสิสัมภาษณ์เจ้าแน่พ่อใหญ่
<laughs> eh,
เออเฮีย
eh. Sì, aspetta, sì, sì.
เอออ่ะสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
Mm.
เราอย่าเพิ่ง eat อย่าเพิ่งกิน
Yes.
<laughs> โอ้ยพ่อใหญ่อาจจะถามเจ้า
Oh, it's microphone.
อ่า how how you feeling it in uh, since you moved to Thailand? เป็นจังไดแน่ที่ย้ายมาเมืองไทยเนาะค่ะพี่น้อง
Mm.
What you what you like in Thailand? ชอบอะไรมักหยังเนาะค่ะพี่น้อง สัมภาษณ์ สามีฝรั่ง
I like the I like the food, I like the people, I like the culture.
Easy, easy. I have to speak talk in Thai.
Ah,
อ่า you like the food?
mm.
ชอบอาหาร
Papaya salad,
อ่าอาหาร
กะเพรา
ส้มตำกะเพรา
กะเพราต้มซ้ำอ่า
ส้มตำกะเพรา
ส้ม อ่า
everything.
Papaya fruits,
Food, <laughs> fruit also. พวกผลไม้นำเนาะค่ะ
pizza, spaghetti.
<laughs> มักซุอย่างค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะมื้อนี้ตอนนี้ก็กินมะม่วงอยู่
No, no, everything good. Everything good. It's actually um, a really nice country. Really nice country.
อ่า อ่าโอเคเพิ่นว่าซุอย่างโอเคดีเนาะ
If you behave good, eh?
เนาะค่ะพี่น้องเนาะหุบปากเออ <laughs> ซุอย่างโอเคดีเพิ่นว่าอันนั้นอ่าเป็นประเทศที่ดีประเทศหนึ่งนะคะเนาะ But you like or you don't you want to go back to Europe? <laughs> เธออยากกลับไปยุโรปบ่บ่เพิ่นว่าค่ะพี่น้องอ่า but we still have to go visit. You have family there.
Houses, family, everything, children,
อ่าแต่
cat, dog.
บ่อยากบ่อยากไปอยู่แต่ว่าก็อยากไปเยี่ยมอยู่เพราะว่าครอบครัวอยู่หั้นเนาะค่ะพวกมีพวกพ่อพวกแม่อยู่
Mm.
อ่า Exactly, uh, you like the weather in summer?
Very old now. Now it's really old. But only from eleven to five o'clock you can do nothing.
ไปน้ำลายกระเด็นค่ะพี่น้องขอโทษ เพิ่นว่าอากาศร้อนแห้งตอนนี้
Only A C.
อากาศร้อนแห้งตอนนี้นะคะต้องต้องอยู่ในอ่าอ่าอหย่างก็อ่าห้องแอร์ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะบัดนี้จากห้าโมงห้าโมงอ่าสิบเอ็ดโมงเช้าฮอด from eleven to five
Mm.
you can do nothing
No, too hot.
จากสิบเอ็ดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเพิ่นว่าฉันต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา
Then from five to eight, I'm hungry, and eight o'clock, I'm in bed.
จากหาหาโมงแลงฮอดอ่าสองทุ่มก็หิวเนาะค่ะอ่า five to eight you hungry
Ah,
and then after eight o'clock you sleep.
yeah, sleeping.
เอ่อหลังจากอ่าสองทุ่มก็นอนเนาะค่ะ
Very interesting, yes?
So you like the the life in Thailand นะ
Very much. I do nothing.
<laughs>
Wow. Mm.
มาค่ะมาอยู่เมืองไทยนั่งบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนั่งมักนั่งว่า <laughs> อืมเดี๋ยวหน้าร้อนก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
Going on with the scooter around.
อืม
Mm.
ไป
Visiting temples.
อืม เวลาวันหนังเบิกขับมอไซค์เล่นไปเที่ยววัดเที่ยวหยังเนาะเมียเฮ็ดงานค่ะพี่น้องเมียเฮ็ดงาน
Mm.
I'm working
Ah.
<laughs> Why the husband traveling?
Ah, husband, his wife.
<laughs>
Me shopping.
สามีเป็นเมียวะนะ
I, I,
สามีเป็นเมียนางว่าเนาะ
I have credit card from my wife, you know. I go shopping, you know.
But uh, better you speak easy because I want to translate for people. <laughs> แล้วบ่ได้แปลให้ฟังชัดเจน
Um,
อืม So
yeah,
you like Thailand
yeah,
ฮะ
yeah.
อ่า
I have no chance. I have to say <laughs> yes.
<laughs>
Otherwise, you don't give me food. <laughs>
บ่มีทางเลือกนะต้องบอกว่าชอบ
Mm.
เดี๋ยวเมียบ่ให้กินอ่าบ่เฮ็ดอาหารให้กิน But exactly is I want to talk the truth that you like Thailand or not?
Yeah, very much.
Yeah, you like Thailand.
Mm. Um,
Okay. Bible.
I'm, I'm.
ฉันชอบเมืองไทย
Mm.
You want to live here forever?
Yes.
อ่าอยากอาศัยอยู่นี่ตลอดไป
Mm. Yeah.
until until the dawn die.
I, I, until I'm in the crematorium,
<laughs>
and you can make a nice party for me.
โอเค โอเค
Yeah.
มื้อนี้เปิดร้านบ่ทันมีคนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่า today
You? You like Switzerland?
อะไรอ่ะ
Yeah.
อืม
What do you like from Switzerland?
I like the weather, the the country, the
Mm.
the money.
The food?
<laughs>
Huh? Money? Oh.
Okay, I have to stop my video. You talk too much.
No, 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 no. You can continue.
เออ <laughs>
So, so tell me.
Yeah, but I want to interview you, not you interview me.
Ah, I forgot it.
เออ
And tell me, tell me.
เออ stop.
มะม่วง
Wait.
ม่วงแก้วบ้านเฮาแซ่บนั่งคุยเล่นกับสามีซื่อๆเนาะ Put in your
Can you talk now?
put in your mouth.
Yeah.
Put near your mouth.
You see, this is this is what I have here in Thailand, you know.
เออนี่มันมีเงินเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเงินเพิ่นยายเนงมีแต่เหรียญบาท เหรียญบาทเหรียญห้าอุ้ย
Show show you money, darling.
Yeah, a lot of money. Darling, you have a lot of coin.
I I, I can
You did, huh?
I, I lot of I can do a lot of with this. Uh, no, there are many Farangs they say it's boring. For me, it's not boring. I have many things to do.
อืมโอเค เพราะว่าฝรั่งที่อาศัยอยู่นี่ เขาจะบอกว่าเบื่อแบบนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะ เพิ่นมีแนวเฮ็ดหมดมื้อค่ะพี่น้อง
Mm.
You busy whole day, huh?
All day busy.
อืม
No time
อืม
for chit chat.
<laughs>
No. Now
What does it mean, chick check check check?
I now have to go with the scooter, then I have to go to massage, and then uh, it's dinner time, then I have to eat, you know, and then I go again with the scooter, and then I go home, and then
Talk too much. เอาค่ะพี่น้อง แท้จริงอันสิสัมภาษณ์นางนางสิมาสัมภาษณ์เฮาต่อ
mm,
มื้อนี้อ่ากะวันที่สิบหกเนาะค่ะ แต่ว่า
mm,
เขาก็เริ่มเปิดร้านมื้อแรก แต่ว่าก็คนก็ยังเงียบเนาะ เพราะว่าเขาเล่นสงกรานต์กันหลาย เขาก็พากันเหนื่อยกันหยังเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตอนเช้านะอันไปรับงานทำความสะอาดมาเนาะค่ะพี่น้องชั่วโมงหนึ่งเนาะ
mm.
อยู่ศรีสะเกษคืออันเฮ็ดงานสองหน้าเนาะ คือ เวลามีงานทำความสะอาดมาอันก็ไปเฮ็ดตอนเช้าตอนบ่ายอันก็มาเปิดร้านเนาะค่ะ
But I have many Falangs here living, they are all happy.
นี่แหละค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งที่สามียังบ่ทันเกษียณมาอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้อง
Huh? The last one is in the crematorium.
<laughs> What are you talking about? <laughs>
<laughs> He's dead.
เพิ่นว่ามีมีฝรั่งอาศัยอยู่นี่หลายอยู่ศรีสะเกษแต่ว่าคนสุดท้ายที่อยู่ ไปเมรุไปเมรุแล้วเพิ่นว่า
Very nice, it's okay.
เว้าเล่นค่ะพี่น้องกันนั่งเว้าเล่นเนาะ
Mm.
เอาค่ะพี่น้องก็บ่มีหยังเนาะค่ะ มาสัมภาษณ์นางอ่ะสรุปว่าสามีนางก็มักเมืองไทยเนาะพอมาอยู่นางก็บ่อยากกลับ แต่ว่า
Mm.
อ่าจะกลับก็คือว่าไปเยี่ยมลูกไปเยี่ยมครอบครัวจั่งซี้เนาะเพราะว่านางมัก
ใช่
เพราะว่าอยู่แบบง่ายๆสบายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายรักษาสุขภาพค่ะ
Bye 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 bye.
ขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะบ๊ายบาย <laughs>